สำหรับวันนี้นะคะ หลายคนคงสงสัยว่า MadamPam คะมาสวยขนาดนี้แล้วเนี่ย <laughs> อยู่บ้านจำเป็นต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้เลยเหรอคะ ไม่ได้ มีคำถามมาถาม MadamPam ว่า MadamPam คะทาแป้งก็ไม่ติดค่ะ แต่งหน้าก็ไม่ติดทารองพื้นก็ไม่ติดค่ะ สอบก็ยังไม่ติดเลยค่ะสอบใบขับขี่ก็ยังไม่ติดอ่ะและยังไม่ติดโควิดอ่ะอันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ เอาเป็นว่าเรามาแก้ไขกันเรื่องแต่งหน้าว่าทำอย่างไรถึงจะแต่งหน้าติดและสวยนะคะ หลายคนก็ถามกันมาเยอะมากว่า MadamPam คะหน้าแห้งเป็นส้นตีนแตก หน้าแห้งหน้าด่างเป็นข้อศอกหมา <laughs> ข้อศอกหมาจะเนียนกว่าหน้าหนูอีกค่ะ MadamPam ขาทาแป้งก็ไม่ติด ทาครีมบำรุงก็ไม่ซึมเข้าหน้า หน้าด้านเหรออืมไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆเนี่ยติดสกอตเทปตาสองชั้นก่อนดีกว่านะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าความสวยนะน้องนะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันดีกว่าว่าทาแป้งไม่ติดหรือว่ามีปัญหาอะไรกับเกี่ยวกับผิวหรือใบหน้าทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกัน ในวันนี้พร้อมมีตัวช่วยด้วยอะติดสกอตเทปไปก่อนนะคะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทอีดอกขายของเขาเลิกด่าแล้ว <laughs> หนึ่งแพ็คนะคะห้าสิบชิ้นค่ะ ติดไปก่อนที่จะทาครีมบำรุงใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะหนึ่งค่ะ ผิวแห้งหรือผิวผสม หรือมันแต่แค่เฉพาะ T-zone เนี่ย หน้าแบบนี้เนี่ยจะทาแป้งได้ยากมาก จะทาครีมบำรุงก็ค่อนข้างยาก ผิวประเภทนี้จะมีการลอก ลอกเป็นขุย ลอกแบบว่าส้นตีนแตกนะคะ ทุกคนอาจจะเคยเป็นตรงนี้ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะจำเป็นจะต้องใช้ก็คือครีมบำรุงนะคะ ที่มีความชุ่มชื้น แล้วก็มีโมเลกุลค่อนข้างเล็กที่ว่าจะซึมเข้าสู่หนังหน้าของคุณ MadamPam ไปเจอตัวนี้มาแกรม Brightening Booster นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ MadamPam เจอมาในราคาที่ไม่ถึงพัน แต่คุณคะทาแล้วเนี่ยซึมเข้าสู่อนูผิวได้อย่างเข้มข้น เป็นอนูเล็กๆที่ทาปุ๊บเนี่ยหน้าเนี่ยเราจะนิ่มปั๊บอะลองง่ายๆ จากข้อศอกที่แห้งด้านเหมือนกับข้อศอกหมา <laughs> อ่ะดูนะคะ แค่หยดเดียวแล้วบำรุงไป คุณลองลูบดูแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าไอ้ที่ด้านๆเนี่ย นิ่มขึ้นมาทันใดนั้นเลยค่ะ MadamPam คะสรุปซื้อมาทาข้อศอกใช่ไหมคะ <laughs> ทาหน้า <laughs> นิ่มจริงๆ นี่สัมผัสได้เลยนะคะ ผิวเราเนี่ยกลายเป็นผิวเด็กผิวนิ่มๆเลย ผิวข้อศอกเนี่ยจะเป็นข้อศอกที่ด้าน ดังนั้นอ่ะเราใช้ค่ะ แก้มซ้ายหยดหนึ่งแก้มขวาหยดหนึ่งแค่เพียงเล็กน้อยทาบนใบหน้าค่ะ มันก็จะซึมซับยิ่งปัญหารอยเหี่ยวรอยคล้ำเนี่ยตัวนี้เนี่ยปรับสมดุลผิวทำให้หน้าเนี่ยแป้งเกาะดีขึ้น ผิวเนียนขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้น ผิวหน้าที่ลอกลอกของคุณเนี่ยก็จะสมานเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ MadamPam คะทาไม่ติดอย่างเดียวไม่พอค่ะ ทาเสร็จลอกด่างมันแผลบเลย หน้ามันมันใช้อะไร ก็ใช้ตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะแกรมค่ะนี่ตัวนี้นี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ถามว่า MadamPam happy เพราะว่าอะไร เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเพื่อนสาวใช้ แล้วมีน้องคนนึงเนี่ยวันนั้นไปเดินช้อปปิ้งร้านลินแล้วน้องก็ถามว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีคะ MadamPam ขาให้แบบว่าทาแป้งให้หน้าติดน้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารสเตียรอยด์ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยค่ะ
ไหนขอหอมแก้มหน่อยสิอืมนุ่มจังเลย
ที่นุ่มอ่ะเมื่อกี้อ่ะเพิ่งทาครีมไปแต่ถ้าลองไม่ได้ทาสิเหมือนกับคุณจูบข้อศอกหมาเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี่นี่คุณคุณลองจับข้อศอกกันดูสองข้าง
ไหน อืม
ข้างไหนทาทายสิ
ข้างนี้
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
นุ่ม
อ่ะนุ่มเหรออ่ะแล้วดูซิตรงเนี้ยตรงเนี้ยสองข้างเนี้ยจับซิข้างไหนนุ่ม
ทำไม จับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนแบน
ดูสิคะท่านผู้ชมขาหลอกล่อไม่สำเร็จเลยอ่ะ <laughs> ผลิตภัณฑ์แกรมตัวนี้เนี่ยเปิดตัวแทนจำหน่ายด้วยซึ่งถ้าใครเนี่ยตอนนี้กำลังตกงานถูกไหมของเขาดีจริงยังไงก็ขายได้ไปตามหาแล้วก็สมัครกันเลยค่ะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะผลิตภัณฑ์แกรมนะคะตัวนี้เนี่ยเฮ้ยของเขาดีจริงขายออนไลน์ค่ะรับตัวแทนจำหน่ายกันด้วยอ่ะคราวนี้เนี่ย MadamPam ขาแต่งหน้าบางๆได้ไหมคะได้ค่ะอาเราใช้เนี่ยตัวนี้ก็คือเบสทาผิวใสๆนะน้องนะแล้วใครเนี่ยที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสเตียรอยด์สเตียรอยด์ก็คือหนึ่งจะทำให้หน้าคุณเนี่ยสวยมากสวยมากในข้ามคืนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระยะยาวหน้าคุณจะเป็นสิวผดพังแล้วก็เป็นผื่นยาหมอก็อีกตัวหนึ่งผลักเครื่องสำอางทาอะไรไม่ติดเลยนะคะเคยไปแต่งหน้ารุ่นน้องคนหนึ่งถึงกับผิดใจกันเลยเออพี่แต่งหน้าไม่ดีเลยอะค่ะทาอะไรก็หลุดหมดเลยอะค่ะดูทากันแดดของคุณหมอพอทากันแดดของคุณหมอเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าด่างหมดเลยค่ะพี่แพมขานี่วันรับปริญญาวันสำคัญของหนูนะคะเลิกคบไปเลยค่ะมึงเอาตังค์คืนไปด้วยไม่ต้องมาเทไม่ต้องมา cancel แต่กูเลิกคบกับมึงเลยนะคะคอนซีลเลอร์ไม่ว่าจะถูกไม่ว่าจะแพงคุณก็สามารถสวยได้นะดูซึ่งถ้าหน้าแห้งส้นตีนแตกแบบอย่างนี้เหมือน MadamPam เนี่ยเธอเธอเธอใช้ตัวนี้เถอะคุณควรบำรุงนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อเนี่ยคุณก็มาขายละกันนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำหนังหน้าของเราเนี่ยให้สวยแล้วก็ดูดีก่อนกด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 ไปซึ่งผลิตภัณฑ์แกรมตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวเนี่ยปรับสมดุลได้ดีขึ้นและมีโมเลกุลเนี่ยที่ค่อนข้างเล็กดีกว่า counter brand บางตัวอีกนะที่แพมใช้มาเนี่ยตลับละเป็นหมื่นแต่นี่ตัวนี้ราคาหลักพันคุณสามารถหน้าสวยได้เลยหมดปัญหาในการที่คุณทาแป้งไม่ติดหน้าไม่สวยนะคะบางทีเนี่ยทาครีมเนี่ยมันก็เคลือบเคลือบพอออกไปตอนกลางวันเนี่ยพอเริ่มหยัดเที่ยงเที่ยงคำว่าหยัดเที่ยงเที่ยงก็คือใกล้เที่ยงพอเที่ยงเสร็จปุ๊บอืมหน้าเป็นสังหยาเลยน้องเอ้ยสังหยาคืออะไร <laughs> สังขยาภาษาใต้ก็คือขนมสังขยาค่ะมันจะเละๆเพลๆนะคะหน้ามันก็จะลอกๆเหนียวๆเมือกๆพอเอาทิชชู่ปาดทีเดียวปุ๊บหายหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยการจะติดหน้าติดทนทั้งวันเนี่ยเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะในการช่วยแต่ถ้าเกิดว่าใครเลยมีปัญหาเรื่องหน้าแห้งนะคะแนะนำว่าให้ซื้อวัสลีนปิโตรเลียมเจลลี่พอกทั้งหน้าเลยค่ะพอกทั้งหน้าเลยค่ะแล้วหน้าที่ลอกๆของคุณเนี่ยก็จะหายไปนะคะ และพอผิวเราสวยแล้วใช่ไหมคะคุณขาดูสิถ้าเกิดว่าผิวหรือรองพื้นที่ดีจะต้องเกาะผิวและก็ดูเป็นผิวก่อนที่จะลงแป้งนะคะอันนี้เนี่ยคือวิธีที่จะสังเกตได้แป้งไม่ตกร่องอย่างแน่นอนเพราะผลิตภัณฑ์แกรมตัวนี้เนี่ยมันช่วยทำให้หน้าคุณเนี่ยซึมซับหายด้านนะคะหน้าก็จะไม่ด้านอีกต่อไปอาจจะพับกดๆไปไม่ว่าคุณจะใช้แป้งราคาถูกแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนก็แล้วแต่คุณสามารถหน้าสวยได้เป็นผิวเป็นลูกคุณหนูเลยจ้ะอ่ะดูแค่ใช้แป้งผสมรองพื้นตลับละห้าสิบหกสิบคุณก็สามารถสวยได้ไม่ต้องใช้แป้งหลักพันบางทีแป้งหลักพันเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยทำให้หน้าคุณเนี่ยสวยขึ้น <laughs> แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้คุณมีผัวได้ด้วยนะคะถามว่าเพราะอะไรคะอ๋อมอยู่ที่ความร่านค่ะ <laughs> เฮ้ยเนียนกริบเวอร์นะคะดังนั้นเนี่ยหมดปัญหาการทาแป้งไม่ติดทารองพื้นไม่ติดทาเครื่องสำอางไม่ติดแก้ด้วยอะไรคะผลิตภัณฑ์แกรมนะคะ เอาล่ะเราเชื่อเสมอนะคะว่าทุกคนเนี่ยใครๆก็อยากสวยแต่ MadamPam ขอบอกไว้เลย MadamPam ก็ขอสวยนิดนึงค่ะด้วยแปรงหัวชิ้นเก้าร้อยบาทเป็นแปรงขนมอยช้างแมมมอสที่ MadamPam ขายเนี่ยแหละค่ะ MadamPam ทำมาขายแล้วซื้อมาขายอีกทีหนึ่งนะคะถ้าอันไหนดีได้ลองแล้วแล้วมันดีจริงเราก็จะเอามาบอกกันต่อแต่ปัญหานะตอนนี้คือหลายคนบอกว่า MadamPam คะต้อง work from home work from home แล้วต้องทำยังไงคะก็ไม่โดนแดดก็ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าอ่ะอันนี้คิดผิดนะคะคิดใหม่ค่ะซึ่งประมาณว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะถนอมผิวและใบหน้าของเราได้อย่างดีเยี่ยมนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยล็อกดาวน์อีกแล้ว work from home นะคะ work กับสามีต่อไปกันที่บ้านนะคะอยู่กันให้เบื่อกันไปเลยคราวนี้แหละ <laughs> จะได้รู้ว่าบุญหลีบารมีแตกเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า <laughs> เพราะอะไรคะถ้าอยู่บ้านเนี่ยมองหน้ากันก็เบื่อไปไหนด้วยกันก็เบื่อถือว่าเป็นเวลาพิสูจน์ใจนะคะว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือที่สำคัญเนี่ยที่แน่ๆเนี่ยมันไม่ได้ไปหาเมียน้อยแน่เราต้องแต่งตัวสวยนะคะทาแล้วก็บำรุงผิวอยู่บ้านไปเลยเพื่อให้ผิวเราเนี่ยเป็นปกติใครที่ชอบแต่งหน้าหรือไม่ชอบแต่งหน้าก็แล้วแต่นะคะผลิตภัณฑ์แกรมตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้ซื้อออนไลน์ซื้อออนไลน์เลยค่ะหรือถ้าเกิดว่าไม่มีงานทำนะคะโดนไล่ออกโดนปลดประจำการโดนลดเงินเดือนมาขายแกลมกันก็ได้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขารับอยู่นะจ๊ะ เราจะมาทาตากันง่ายๆด้วยสีทองแดงนะคะสีตะกั่วไม่เอาค่ะอันตรายนะคะเป็นอันตรายต่อพิษเป็นพิษต่อตับและไต <laughs> เรามาทาสีตะกั่วเหรอ สีทองแดงนะคะ ทาไปสีเดียวจบนะคะ ซึ่งเป็นสีเงาๆ อันนี้ถาดนี้ของ อี ทู ดี นะคะอ่าทาไปนะคะ แล้วก็ blend ขึ้นให้สูงค่ะ อยากตายาวก็เฉียงออกมา แต่งหน้าเนี่ยช่วงนี้เนี่ยแต่งหน้าหาผัวทิพย์นะคะ <laughs> แต่งหน้าเสร็จไปดูซีรีส์เกาหลีแล้วจินตนาการเอาเองว่าเราเนี่ยเป็นเอ่อนางเอกซีรีส์เกาหลีนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณวิทย์เองเนี่ยอยู่บ้านฟิตหุ่นตลอดเลยอยากให้ดิฉันหึงค่ะ อยากให้อีแพมหึงถามว่าทำไม เออพระเอกซีรีส์เกาหลีนี่มันหล่ออะไรอย่างนี้ไงเออดิฉันไม่ได้อยากได้อันนั้น อันนั้นเนี่ยมันจับไม่ได้มันลูบไม่ได้มันคลำไม่ได้แต่คุณวิทย์เนี่ยเอาได้เฮ้ยไม่ใช่คลำได้นะคะท่านผู้ชมขาอาทา blend ไปเลยนะคะ ใครบอกว่าลืมตามาแล้วไม่เห็นให้เลยค่ะอ่าก็ทาแล้วก็ blend ออกมานะคะ ให้สูงกว่าชั้นพับตาและใต้ตาก็เช่นเดียวกัน พู่กันขนขโมยช้างแมมมอสมันเด อ่าแล้วใครหลายคนถามว่า MadamPam คะแล้ว MadamPam เนี่ยมาแนะนำหลายๆแบรนด์เนี่ยเกี่ยวกับเซรั่มบำรุงผิวแพมจะบอกว่าของแกลมเนี่ยมันพิเศษกว่าอันอื่นๆก็คือว่าลองหยดที่หลังมือนะคะ หนึ่งหยด ซึมซาบค่อนข้างเร็วนะคะลองถูดูถ้าเกิดว่ามันซึมซาบเร็วแล้วแห้งไปเลยเนี่ยทารองพื้นเนี่ยหน้าก็จะ matte แล้วก็สวยทั้งวันเพราะมันแบบเป็นการบำรุงแต่ตัวนี้ค่ะทาแล้วเนี่ยผิวยังเนียนนุ่มอยู่นะคะและก็ที่สำคัญค่ะไม่แห้งตึงมันซึมเข้าสู่ผิวแต่มันมีความชุ่มชื้นเนี่ยสิงสถิตอยู่นะตรงนี้ <laughs> แบรนด์แกรม Brightening Booster ตัวนี้เนี่ย Brightening Booster มีอะไรผสมบ้างคะ MadamPam เอาเป็นว่ามีทั้งคอลลาเจนมีนู่นมีนี่สารพัดนะคะใช้แล้วมันส่งผลดีและผิวแพ้ง่ายค่ะอ่อนโยนแน่นอนทำให้ผิวคุณเนี่ยปรับสมดุลและก็ทำให้คุณเนี่ยผิวไม่แพ้อย่างแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมขาทาไปทามาเนี่ยมีผลกับโบท็อกเหรอคะ <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าเนี่ยรู้สึกตึงกระชับมากยิ่งขึ้นและก็ไม่แห้งตึงไม่หนักหน้าไม่เหนียวหน้าและก็ไม่เหนอะหนะมันช่วยได้เหรอซึ่งไปอ่านสรรพคุณเนี่ยเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์แกลมตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้หน้าเนี่ยกระชับและก็เป๊ะขึ้นภายในสองชั่วโมงอ่ะท่านผู้ชมดูนะคะนี่แต่งหน้าเนี่ยเกือบสองชั่วโมงแล้วเหรอ อ๋อเปล่ายังไม่ถึง before เนี่ยเห็นไหมว่าหน้า MadamPam เนี่ยแก้มจะย้อยๆถูกปะเฮ้ยแต่พอทาไปทามาเฮ้ยมันตึงกระชับมากยิ่งขึ้นซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปช่วยโบท็อกหรือเปล่าทำให้โบท็อกเราดีขึ้นเฮ้ยมันช่วยยกกระชับอะแล้วก็ริ้วรอยตรงเนี้ยมันไม่เป็นร่องอะธรรมดาเนี่ยหลายคนมักจะมีปัญหาการแต่งหน้าไม่กล้าทาแป้งหนาเพราะอะไร โอ้ยเพราะว่าแทงเข้าตาแล้วค่ะโอ้ย <laughs> มันจะตกร่องเพราะถ้าทาหนาเกินไปแต่เนี่ยไม่เป็นร่องเลยเพราะอะไรคะไม่ได้ทาที่ร่อง <laughs> เฮ้ยไม่นะไม่นะโอเคเลยแหละ happy นะคะลองใช้ดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไม่มี shop ขายนะคะแต่มีขายแค่ใน Facebook นะคะในรูปแบบของออนไลน์เท่านั้นพร้อมกับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะก็ไปขายกันเถิด ว้าวก็ใช้สีเข้มเนี่ยทาทาทับไปนะคะของดีมีอยู่จริงใช้แล้วหน้าตึงกระชับนะคะคลี่คลายปัญหาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไม่มาสอนการติดขนตรงขนตาแล้วอะเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าให้เสร็จเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าเพราะอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้และก็สารสเตียรอยด์เนี่ยครีมอะไรที่มีสารสเตียรอยด์นะคะจงจำไว้ว่าทาอะไรไม่ติดหรอกค่ะมันจะผลักผิวให้ออกอย่างเดียวออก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 แล้วคืออะไรคะผลักผิวชั้นนอกให้ลอกให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อเผยผิวภายในและถ้าเผยผิวภายในอย่างไม่ธรรมชาติคุณก็น่าจะสวยแค่แป๊บเดียวนะคะและต่อจากนั้นปุ๊บเนี่ยผิวก็จะบางแล้วก็ผิวก็จะพังหน้าก็เป็นฝ้าแล้วก็เป็นกระนะคะแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะคะแกลมค่ะ อ่ะและระหว่างเรารอกาวติดขนตาแห้งนะคะเห็นไหมสภาพผิวดูสภาพผิวถ้าเราใช้ครีมบำรุงที่ดีดีนะน้องนะมันก็จะสวยเห็นไหมรูขุมขนกระชับขึ้นและที่สำคัญค่ะแพมใช้ตัวนี้มาแค่สองอาทิตย์หนังหน้าดีขึ้นเยอะผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งมีผัวไปกว่าครึ่งซอยอันนั้นอยู่แต่ความคิดของตัวเอง <laughs> ความคันอยู่ที่ไหนอยู่แถวนี้นะคะดังนั้นใครอยากจะมีผัวทั้งซอยเนี่ย ทาครีมทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเหรอเปล่าเพื่อผู้ชายอีกเป็นร้อยนะอย่านะคะอย่านะคะอ่ะแต้มไปค่ะเห็นไหมดูสิปัดสีอะไรก็สวยนะคะใครบอกมึงกูบอกของตัวเอง <laughs> ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรล่ะคะแกลมค่ะ อ่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยดูสิเป็นผิวที่สวยสุขภาพดีแล้วนะคะดังนั้นไม่ต้องมาถามอีกนะคะMadamPamขาใช้อะไรดีคะอ่ะมาบอกแล้วนะคะผลิตภัณฑ์แกลมเนี่ยใช้ได้อ่ะแอบร้อนไหนนิดนึง ทารองพื้นไม่ติดทาแป้งไม่ติดทาอะไรก็ไม่ติดนะคะแต่สอบไม่ติดเนี่ยช่วยมึงไม่ได้จริงๆ <laughs> ต้องขยันนะคะจีบผู้ชายไม่ติดก็ต้องแบบว่าขยันนะคะดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าอยากทาแป้งติดอยากแต่งหน้าสวยก็นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์แกรมตัวนี้นะคะแกรม Brightening Booster นะคะแล้วก็ใครที่มีฝ้ามีกระเนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อ่าและถ้าเกิดว่าหนังหัวคุณเนี่ยทาไม่ติดเช่นเดียวกันนะคะแนะนำว่าเป็นแอชโดค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะใครนะคะที่ผิวเนี่ยค่อนข้างแห้งแล้วใช่ไหมนี่ทาไปถึงตีนผมเลยค่ะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับไรผมนะคะเนี่ยด้วยผลิตภัณฑ์แกรมนะคะถ้าปากแห้งเนี่ยให้ทาไปที่ขอบปากด้วยนะคะแล้วก็ไรผมด้วย มันจะช่วยเสริมสร้างสมดุลให้กับผิวต่างๆนานาบนใบหน้านะคะแล้วก็ข้อศอกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีปัญหาบอกว่าเฮ้ยมันแห้งมันด้านมันจัดจ้านมันแบบว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะแล้วถามว่าทาหัวนมได้ไหมยังไม่รู้นะคะลองดูนะคะอาจจะทาได้ค่ะแต่ถามว่าเลียได้ไหมห้ามเลียนะคะ <laughs> เป็นผลิตภัณฑ์ใช้ภายนอกนะจ๊ะน้องจ๊ะอ่ะนี่ผลิตภัณฑ์แกลมนี่กล่องเป็นแบบนี้ขวดเป็นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทาแป้งแต่งหน้าอย่างไรมันติดไม่ติดไม่ติดไม่ติดยังไงก็ไม่ติดคราวนี้สิลองทำดูตามที่ MadamPam บอกนะคะไม่ว่าจะเป็นการบำรุงผิวหรือการเลิกใช้สารสเตียรอยด์แก้ปัญหาได้ด้วยแกรมค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยดีสำหรับผิวหน้าปรับสมดุลปรับสมดุลให้กับผิวคุณนะคะทำให้หน้าใสหน้าสวยค่ะลดรอยฝ้ารอยกระดูขุมขนกระชับหน้าสว่างกระจ่างใสค่ะ ครอบจักรวาลไปหรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่าไปตามหาซื้อกันแล้วกันนะคะไม่ต้อง inbox มานะคะ MadamPam คะซื้อที่ไหนคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้นะคะ MadamPam มีผัวได้คุณก็ต้องมีผัวได้นะคะ <laughs>